สบายดีท่านผู้ชมที่กรารบเบิดสุขุนเมื่อนี่สิพามาบึงบรรยากาศของการไปเห็ดเวียกนะเส่งกัเป็นงานสวนนั่นเองดนเลสวนในขณะนี้กำลับบงเดินทางไปบนเห็ดเวียกเนาะซึ่นะงกับผู้ที่บุเคยเบ่งผู้ที่บุเคยมากสาามารถเบ่งได้กัข้อมูลเข้าใจทุกกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เทเลเมือเนอะกิจกรรมเทเลเมือกะหลังจากที่เขาตื่นนอนแล้วอาบน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเมืองเข่าป่อไฟเนาะสิ่งก็เทว่าเขาเฮ ah. ็ดมานี่กะเฮ็ดชืเองกินเองแน่เนาะเทว่ากะลำบากแน่หลังจากที่นั่นแล้วเ,เขากะกินเขากินน้ำออกเดินทางไปสู่ที่ทำงานอ่าเทว่าขี่รถหัวหน้าเพิ่นหลังจากนั้นเขากะ เอาที่ทำงานก็นได้อ่าโรงงานเห็ดเวียกแต่และมือ้องานกับบคือกันเนาะเียนกันนักเบาอา่วันจันทร์หัดวันพุธเป็นกับว่าเบานักเนาะเชกัเป็นงานนักงานตอกคําไม้แน่อ่าาไม้ยังไม่ไหวเนี่ยนะอย่ามันลมหลังจากค็ดแล้วอ่เริ่มแต่แปดโมงเลยเก้าโมงกะบหิบองโมงเขากับพัก หาก,กินเข่าเทียงให้เวลาชั่วโมงหนึ่งเนาะ12โมงฮาบยหนึ่งเนาะแต่ว่าการอยู่การกินนี่เข้ากระตองซื้อเอง,องเห็ดเองกินเองนะเอ่อเพื่อแต่ละมองบคือกันเนาะแต่ว่ามองเฮาอยู่ี่กะซื้อเองกินเองแต่ว่ากะลำบากนน่เนาะแต่ละมือกะเบิดเก็บร้อยบาทหี่ร้อยบ,บาทเนี่ยแล้วแต่เนาะ แต,แต่เพราะว่านี่กักินแบบประหยัดกินปลาตัวหนึ่งนะกินกับแจวอ,อ่าส่วนตอนเที่ยงเพราะว่าเฮาโบมีแน่ก็เลยกินแบบประหยัด,บบยดพอตอนเ้ารเขาก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดกินอืมกินพอ้อ,องทองกับตะแลงกักินแน่อีกทัหนึง่ง่าจะมีมามาปลากระป๋องก็แล้วแต่แต่ละคนนะส่วนตอนเพลนี่ต้อง เอาเขามานำเอาอาหารมาพร้อมเพื่อมากินอยู่ที่ทำงานอยู่พิบเบิลนะหละังจากนั้นฮากา,ากินข้าวแล้วก็ต้องพักแล้วแต่พืชพักบางคนกับผักบางคนกันอนเพื่อหอดใบหนึ่งกัเลียเบียกอีกเบียกที่ยังยบ่แล้วก็หิดสานต่อมานะห็ดสานต่อแล้วก็จะได้หอดาบหาโมแรง ใบหนึ่งหาหอดหามงแรงก็จะได้เลิกถ้าเวียกได้เที่ยวเห็ดยังบ่อสิ้นสุดกระตองดำเนินการต่อจนแล้วแล้วค่อยเมื่อบางเม่อกะหกโมงก็กัวนะเพื่อมันจะแล้วเนาะอันนี้ก็คือกิจกรรมของการที่มากรุงเทพกท็ถือว่าสู่ชนอดทนหลายคลิดก,กว่าเก่านี่ถ้าเันคือว่าบ่ประหยัดธิว่าเราจะบ่มีเงินเนาะ มีเงินเก็บบางคนก็มาหลายปีคือว่าได้เงินหลายบางคนก็เงินหลายปีกับเพราะได้ก็มีอ่าก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยแต่ละคนบ่คือกันเนาะบางคนก็ัื่อกินเองอยู่เองสาวห้องน้ำารเบิดหลายบางคนก็กินอยู่น้ำในจ้างอืหอพักชาวเองก็ที่ว่าประหยัดหลายตื่นอาวจะได้ฮะกรัขอมเข้าใจทุกคอมเมนต์ทุก คำถามที่เป็นห่วงเป็นใหญ่ในคือบรรยากาศในการมาเหตุเวียกวิธีของเทพครั้งแรกของชีวิตะม่ต้องล้างแล้วที่เปิดกล่องกัาเพียงเจอใจเพือเยิรมไม่ก็ปิดไม่ได้เปิดเลยปิดเลยเปิดเง่ายๆเดยเได่เพื่่าเปิดกล่อมันจะเสร็จไปิะเอยลักรยงมึง ยูปยูปเสียหนีทุ่งที่ไหนรัันดเสียนีล้เจไนรักฉันเ่งดนีร่ะมันออกวนเลยคนนี้อย่างนี่นเลยมาิงเขาอีกแล้ววิดวงการเลยเด้ลุงข่อยเตียวคา่จฮันเขายังขายอยู่ลุงไปหากะปู จอ่ะาเราไปเอมเมี่กราน่อยเาดน้บมันเหียรต่มัคุให้กินนะอียากินกระปูหน่อยก็ตามัคุงเียวดิเดเนี่ยเอาอปูไล่ยังบลหลุกปูไงะ่มนละลอแห้งไงหล่อเดมคนหล่อหล่อไหมดิมมันหล่อไหม ดอมดมเนี่ยทอมมาเองรออ่ะอือจะรอะบินอ่ะใส่ผมหน่อยดิดอมดอมดมปัดผมหน่อยดิรมพัทยารวมแนรวมนาเดชไม่นไมรวมตะกอลำบาลุงกระปูนะมันอยู่แถวคลองหรอนไหนน้าไหนนาไหนาบอกแล้ก็หน้าเ่อมีหอยด้วย

লক্ষ oh, কি เราไม่ทำไม่เสร็จเนี่ยไปโรงเรียนน่ะเสร็จไปหนูเลยนะาสองพวงหกห่อกลับมาถึงซัดก่อนเสื้อ <horror> ต้อนอะไรแบบนี้ร้อยซัดเข้าไอนสามห่ออยู่อยู่กันเน็ตมาแล้วก็ไปนั่งทำกันบ้านนั่งทำกันบ้านเสร็จมาซื้สามห่ออาบน้ำอาบผ้านอนเข้าเมือกินไม่ได้เนี่ยอันนี้แพงนะต้อใช้ซีนเก่าเลย เขาต้องมัดมก่อนีขายออแล้วหบาทมัดละห้าบาทอย่างเงี้ยมัดละสิบบาท